สวัสดีครับ มาดูเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่น bluetooth นะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี ยู เอส บี นะครับ ว่าแบตเสื่อมยังไงครับ มาดูกันครับ แบตชอบเสื่อมนะครับ ครับ ขั้นแรกก็ทำการขันน็อตออกนะครับ ขันน็อตออกนะครับ มีการเปลี่ยนแบตครับ แบตเสื่อมจะเป็นแบบว่าแบตเสื่อมจะมีเวลาชาร์จเล่นสักพักมันจะตัดเองนะครับ นั่นก็คือเสื่อมแบตนะครับ ถ้าเสียบไฟก็เล่นสักพักก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ ก็คือแบตหมดสภาพนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แบตอาจจะเสื่อมเร็วเพราะว่าเราชาร์จนานเกินไปนะครับ แล้วก็ชาร์จแบบว่าเต็มแล้วไม่ไม่หยุดชาร์จนะครับ นี่ครับแกะออกมานะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ นี่ครับเปลี่ยนไปแล้วครับ เป็นแบตสีเหลืองนะครับ ซื้อมาใส่นะครับ ซื้อประมาณ แปดสิบ บาทนี่นะครับ ซื้อแบตมาประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็นี่ครับตัวเก่าครับจะเป็นสีม่วงนะครับ ตัวเก่าครับ นี่ครับ แบตนี้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ใช้ตัวชาร์จ ห้า โวลต์นะครับ ตัวชาร์จเข้า ห้า โวลต์นะครับ แต่แบต สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แบต สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ชาร์จเข้า ห้า โวลต์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นบอร์ดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใส่ไปแล้วครับ ตัวนี้ใส่ไปแล้วเป็นแบตเต็มนะครับ ซื้อมาใส่แล้วก็เปิดสวิตช์ต่อต่อแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ จะมีใช้งานได้นะครับ แล้วก็ชาร์จได้ด้วยครับ นี่ครับ ซื้อมาใส่ใหม่สีเหลืองนะครับ เป็นแบตกลมๆเล็กๆนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ด้านนี้จะเป็นบวกโอ้ด้านนี้จะเป็นลบ ด้านนี้ถ้าเป็นเล็กๆนี้จะเป็นบวกครับ ถ้าเป็นลบจะเป็นหนาๆนะครับ นี่ด้านนี้จะเป็นบวกนะครับ นี่ครับ บวกจะเป็นเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นหนาๆจะเป็นลบนะครับ นี่ครับบวกครับ ต่อให้ถูกนะครับ ต้องเอามิเตอร์วัดนะครับ มีบวกมีลบนะครับ ถ้าเป็นแถบขาวๆหนาๆจะเป็นลบนะครับ ถ้าเป็นเล็กๆจะเป็นบวกนะครับ บวกสัญลักษณ์คือสีแดงแล้วก็สีดำครับ เป็นลบ แดงบวกดำลบนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ประกอบเสร็จแล้วครับ ขันแล้วก็ต้องประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบต้องดูดีๆนะครับ ดูสายดูดูความเรียบร้อยนะครับ เวลาประกอบนะครับ เวลาประกอบก็ต้องเวลาถอดน็อตครบ เวลาประกอบน็อตไม่ครบครับ เพราะว่าน็อตวิ่งหนีครับน็อตไปไหนอาจจะไม่ครบนะครับ เพราะว่าขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมครับ ขอบคุณครับหวัดดีครับ เป็นใจได้แล้วครับ แบตเสื่อมครับ แบตเสื่อมนี่ครับ
The Bluetooth device is ready to pair.